ตายหนึ่งตายหนึ่งพลาดว่ะ หยิบมีดฟันแม่งเลยตายดิกระจอกมีดฟันด้วยแค่นั้นแหละ เข้ามาดิ ไอ้ครับโรเมโลโรเมโลชาร์จไป ท้องแตกครับ โอเคครับผมวันนี้มาอยู่เกม Hunt Showdown นะครับสำหรับใครไม่รู้จักเกมนี้เกมนี้เป็นเกม battle royal นะครับอ่าแนว Survival นะครับมีผู้รอดชีวิตทั้งหมด สิบสอง คนนะครับเกมนี้มีจุดมุ่งหมายในการฆ่าบอสนะครับบอสจะสุ่มทั้งหมด สอง ตัวหรือ หนึ่ง ตัวแล้วแต่เกมแล้วแต่ แมตช์นั้นๆนะครับ จะมาอธิบายนะครับว่าเกมนี้เป็นไงครับเพราะว่าเวลาดูเนี่ยอาจจะงงนะครับว่ามึงทำอะไรไล่มงไล่เวท สำหรับในการเก็บ clue นะครับเราก็ต้องเก็บ clue ทั้งหมด สาม อันนะครับ clue เนี่ยมันก็จะกระจายไปตาม map นะครับถ้าเราเก็บทั้งหมด สาม อันแล้วเนี่ยเราจะรู้ตำแหน่งของบอสนะครับ ถ้าเราเก็บได้ หนึ่ง อันแล้วนะครับเราก็จะยิ่งรู้นะครับว่าบอสมันอยู่ไหนก็คือ map มันจะบีบลงไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะรู้ว่าบอสเนี่ยมันอยู่บริเวณนี้นะครับแต่เรายังไม่รู้นะครับว่ามันอยู่ตรงไหนกันแน่นะแต่บางทีเนี่ยเราอาจจะดวงดีนะครับเจอบอสเลยโดยที่ไม่ต้องเก็บเบาะแสหรือว่า อ่าดวงดีเก็บอันแรกแล้วเจอเลยนะครับ โอเคสำหรับเกมนี้ก็ถ้าเราฆ่าบอสเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้เป็นรางวัลมานะครับเป็นอ่าโทเค็นนะครับพอเราเก็บแล้วนะครับเราก็ต้องหนีนั่นเองนะครับแต่มันจะหนียากนะครับเพราะว่ามันมี player นั่นเองนะครับก็คือคอยมายิงคอยมาแย่งเรานะฮะเราก็ต้อง ฆ่าพวกเขาให้หมดนะครับแล้วก็หนีหรือว่าไม่ต้องฆ่าแล้วก็หนีอย่างเดียวก็ได้นะครับ บอสตัวเดียว สอนบรรดา ตายครับ เอาเฮ้ย ดูเลือดดิ เลือดเหลือรอดเดียวครับฮะได้ achievement in the footstep of of อะไรวะแม่งมันมีตัวบัง of F L A X มั้ง Fragman อะไรสักอย่าง ฮะ เสียงแป๊กโคตรแบบ what the fuck งงอะโคตรใกล้อะเมื่อกี้ เมื่อกี้มีเสียงเหมือนเสียงยิงนะ ตรงผมมีเสียงมีเสียงคนเดิน
รอก่อนรอก่อนพี่เก็บหัวนึง
มันเข้ามาในห้องบ้านผมพอดีเลยหรือเปล่าไม่รู้
โอเคเจอแล้วบอส
ไอเวนมีคนเดินจริงตรงนี้เจอละนี่ มันยิงใครวะ ตายหนึ่งตายหนึ่ง แม่งนอนอยู่เนี่ย มีตะเกียงอะไรปะวะเผาแม่งดิเจอละ
เจอคนแล้วนี่นี่เจอคนละมันวิ่งมาละ
เผาแม่ง ผมเผาศพมาละ
เฮ้ยพี่พี่ก็เจ็บพี่ก็เจ็บ
เข้าบ้านนี้ประตูล็อกเปิดให้เปิดแล้ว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  ล็อกก่อน ไอ้ไม่ไม่ได้แดก แล้วผมก็เปิดออกไปแล้ววิ่งออกไป แล้วแม่งวิ่งหนีออกไป มันวิ่งหนีไปไหนแล้ววะ กะจะวิ่งตามไปฆ่าแม่งซะหน่อย มันโดนไปนัดหนึ่งแล้วมันโลแล้วยิงเลย เนี่ยไอ้หน้ากากนะมันยิงเอ้ยผมยิงพลาดว่ะ หยิบมีดฟันแม่งเลยตายดิกระจอกมีดฟันด้วยแค่นั้นละอาจจะมีอีกคนนึง
มีเนี่ยตรงที่ผมมีเลย
นั่นไง ฉีดยาแบบ ผมเห็นมันละมันกำลังจะมาฆ่าผม เข้ามาดิ
ล่างอยู่ล่าง
ไอแฮปโรเมโลโรเมโลชาร์จไปหัวท้องแตกครับ ตายหมดตายหมด
สวยเลย
สะโคบด้วยเขาจะกากนัดเดียว เอายามาให้หนุ่ม ลืมฮิวก่อนแล้วค่อยรูทจะได้ได้ยา
ผมไม่รู้เลย
ไปเลย ไม่ฮิวแล้วกัน เหลือแค่ช่องเดียวรอ ที่ฮิวด้วยบอสอยู่ตรงนี้โอเค ฮะ ฮะ โอเคมีอีกแน่นอน ใช่ปะ พี่มาร์คเมื่อกี้ไม่ได้ยิงใช่ไหม
ไม่ให้มันยิงให้มันยิง
โอ้โห
โอเค
อยู่ไหนมาหน่อย
นี่
ไกลปะมีกี่คน
บนหลังคาคนเดียว
โอเคไซส์สไนยิงเลย เจอมาแล้วเดี๋ยวผมไปชาร์จละ หวังว่าพี่มาร์คจะฆ่ามันก่อนที่ผมจะตาย
มันยิงไม่ได้มันมันมันติดเหล็กเดี๋ยวเดี๋ยวขอหามุมใหม่ก่อน วิ่งมาเจอคนคนวิ่งอ้อมอ่ะ
ฮะ
หรือคิดเองมัน
ผมวิ่งเข้ามาหามันแล้วเนี่ย
เดี๋ยวละ ไม่โดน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 
เอ้ยมันมันดักตรงบันไดเลยว่ะ มันมันเออมันมาดักตรงบันไดผมมันไม่ให้ขึ้นหรอกผมขึ้นไปผมตายฟรี
พี่ยิงโคตรแม่นอ่ะพี่มัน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 ไม่โดนหรอวะ
งั้นก็ใจเย็น
สองคนสองคน อันนี้คนนึง
ไอเวนมันรู้ว่าผมปีนป่าวะ สวย
ตายปะ
ตายอยู่ไหนอยู่ไหนไอ้ด้านล่างอะ
มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างไอ้ไอ้ที่ mark เลย
เอาตรงนี้ใช่ไหม เฮ้ยมีหลายตี้มีหลายตี้มีหลายตี้หนีก่อน
เอามันโดนสองดอก มันตายปะ มันตายปะพี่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 มาสองดอกมันตายปะ
ไม่ไม่มีมีมี ผมได้ยินเสียงเท้ามันมีอีกคน เนี่ยเสียงยิงเนี่ยที่ mark เนี่ยมีคนนึงเนี่ย
เพื่อนพูดถึงเพื่อน
ใช่ป่าวะใช่แหละไม่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่แล้วแม่งมีเสียงยิง
มันมียาไหม ยา
มีคนนึงเนี่ยเนี่ยมาบ้านเนี้ยแหละสองคนเอ้ยคนเดียวซอมบี้วิ่งตามอยู่เข้าบ้านไม้เนี่ย
พี่เช็คมุมก่อน
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
คนคนข้างล่างมันตายอ่ะ
ตายแล้วมั้งผมไม่รู้
พี่พี่พี่ยิงไปสองดอกอ่ะ
น่าจะตายแต่มีไอ้คนที่ผม mark เนี่ยคนนึงวิ่งเข้าบ้านล้างเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เข้าไปดู
โอ้โหโอ้โหมันยิงผมวะ นี่ไงยิงธนูสวนได้หน้าไม้อะพี่มันของแท้
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวพี่ยิงให้
โอเคโอเคงั้นผมตัวถ่วงเองไปไอ้ไม่ใช่ตัวถ่วงดิตัวล่อ
โดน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 
โอเคโอเคกำลังวิ่งล่าแม่งอยู่มันอยู่นี่แหละ
นี่นี่นี่
โอเคเห็นละ มาโดนไปหนึ่งนัด
ตรงพี่มีคนว่ะ
ผมมีอีกคน
หายแล้วกู
ไอ้เอ้ย ไอเวซอมบี้โอ้โคตรเสลออะ มันมันฉีดยาอยู่
ตรงตรงพี่มีคนยิงกันอยู่บ้านเนี้ย
ไม่ตายโดนยิงแม่งแม่งแม่งไม่ตายแม่งจะโยนระเบิดใส่ผมแม่งโคตรบ้าคลั่งอ่ะ ผมโดน burning โอเค
ไม่ไม่สองคนนะ
ฮะ
ตรงไอ้ตัวนี้มีคนนึง
โดนไปคนนึงโดนโรเมโรระยะโอ้โหผมตายปะ มันโดนโรเมโรระยะกลางผมไปแม่งไม่ตาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่มาเล่นเลย
ไอ้นี่มีสองคนบ้านหลังเนี้ยข้างพี่ข้างล่างพี่ก็มี
ใช่ใช่ใช่ โอ้โหเฮ้ยทำไมมันมากันเยอะจังวะโคตรมัน ไม่เป็นไรอย่างไหนได้ยิงเยอะแล้วขวามือนะขวามือผมบอกเลยเสียงขวาจริง
เห็นละ
ด้านหลังปีนไปด้านล่างบ้านอ่ะด้านล่างบ้านมันมียาอยู่นะ ตอนนี้มาขึ้นมาขึ้นทางนี้ปะ
ไม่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 พี่พี่ขึ้นอีกทางนึงแต่ทางไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
สไนแม่งนัดเดียวน่าจะแรงระวังซ้ายบ้านล้างนะมันใช้สไนเหมือนกัน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันน่าจะใช้ลาพิเตอร์ไม่รู้เกมนี้เรียกอะไรเอ้ยนั่นแหละยิงโอ้โหไม่เป็นไร ใจเย็นหนุ่ม reload ก่อน reload ดิเฮ้ย
แม่งไม่น่ายิงเลยพี่พี่พี่น่าจะแบบรอนิ่งๆเดี๋ยวมันรู้ว่ามีคนอีก
เออป่ะมันน่าจะหมดแล้วเมื่อกี้เสียงเลาะเล็งดินั่นน่ะเจอแล้วน่ะมันอยู่ศพผม เฮ้ยเดี๋ยวนะซอมบี้มันวิ่งไปยังไงวะเมื่อกี้ ลองหัวนะเว้ยซ้ายมือโอ้ยเอ้ยมันเห็นแล้วมันมันยิงใครวะเฮ้ยหนีเถอะผมว่าหนีเถอะหนีหนี
เห็นแล้ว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 
จริงหนีจริง เออวิ่งเลยวิ่งเลย <laughs> ตายโคตร
เดี๋ยวพี่ข้ามไปสองแล้วนะ ได้อยู่ได้
เออมันนี้ได้โอ้โห เลือดลดเยอะมากเลย เอาเอายาไหม
ยาพี่ไม่มี
ฮิลลิ่งอยู่เนี่ย
ฮิวฮิวได้อยู่ เต็มโอเคเต็มเต็ม พี่เดี๋ยวพี่เป็น snipe เหมือนเดิมนะ
โอเคได้ครับ
ตายหลอย
ฝึกได้แล้วนี่
หรือว่าแม่จะให้พี่เป็นซองไม่แม่เป็น snipe ดีกว่าไปมันเลือดน้อย
ไม่เป็นไร
เอาแลกแลกแลก
ผมแม่งแรกผมเกิดมาเพื่อเลือดอยู่แล้ว
แลกกันดีกว่าไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมแม่งก็ไม่ต่างอะไรกันหรอกเนี่ยรูนฮันเตอร์ดิ
เฮ้ย snipe แม่งเป็นดากูนอฟอ่ะเอาไงดีวะ
นัดมันน้อยนะ เราจะรอบอสมันฆ่าหรือว่าเราจะไปเติร์ดเลย
รอรอดีกว่าเราเราแม่งเสียเปรียบ
ใช้ยาน้อยมาก
รอให้มันแบบ เสียเยอะๆอะ
ตอนนี้เข็มฉีดยาเหลือสองยา first aid เหลือหนึ่ง
ตอนตอนตอนนั้นพี่ก็อยากพี่ก็อยากลองยิงหัวมันสักเม็ดเม็ดหนึ่งอะ ที่มันวิ่งผ่านไปอะ
โอ้โหถ้ายิงก็ได้อยู่ ถ้าไม่โดนก็เฮ้ยฮะ เอาดิเตอร์ดิรออะไรอะ เวลา snipe มือ sniper แล้วนี่โอ้แล้วผมทำอะไรได้ปะเนี่ย มึงกลับเอา snipe อีกเหรอ
ก็แล้วแต่
ชิด
ถ้าคุณใจกล้า
เดี๋ยวนะก็ไม่มีปืนชาร์จแล้วอะอย่างนั้น
พี่พี่พี่เห็นไหมละ
มันยิงใครวะ
ยิงพี่ยิงพี่
มันอยู่ไหนมาแค่ไหน
บนหลังคาเยอะเลย
ผมเจอมาละโอ้โหโอ้ถ้าผมเอา snipe มาแม่งตาย
สองร้อยสิบอ่ะ
ถ้าผมเอา snipe มามันตายไปแล้ว วิ่งกลับไปเอา snipe อีกรอบนึงก่อน เอ้า you have been disconnect from server trying to reconnect สี่ห้าวิเป็นปะ
เป็นเป็นทำไมวะ
โอ้โห เป็นโอ้โหแบบ แม่ง พอดีเกิน เฮ้ย โอ้โหถ้าเป็นเพราะเซิร์ฟนี่แม่งไม่ใช่นะ ฮะโหลดออกเลย เป็นปะ อะไรวะเนี่ย โอ้โหตัดจบแบบเรา สุด We sorry the connection of the hunt had failed please try again in a few minutes if that fail please contact support website ฮะ show mission detail คืออะไรผมตายแล้วนี่หว่าอย่างเงี้ยเอ้า
ไม่เป็นไร
อะดีๆมันคือมันบั๊กใช่ไหมเนี่ย
มั้งน่าจะบักเซิร์ฟเออของมันก็ไม่หายเปิดได้
อ้าวตัวไม่ตายชัดเลย อืมเจริญนะเกมบั๊ก